ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้จะมาแนะนำพระใหม่น่าเก็บนะครับ หลวงปู่ฟูนะครับวัดบางสมัครนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ นี่ครับอันนี้จะเป็น เหรียญเสมารุ่นแรกครับไตรมาสปี53นะครับอันนี้ กระไหลทองลงยานะครับอันนี้ นี่ครับ โค้ด1508นะครับอันนี้ เสมารุ่นแรกนะครับนี่ครับปี53นะ นี่ครับ หลวงพ่อฟูนะครับวัดบางสมัครนะครับจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับอันนี้ รุ่นสร้างซุ้มประตูนะครับ นี่ สวยๆเลยครับอันนี้มันจะไม่ค่อยชัดนะครับมันเลี่ยมพลาสติกมากันน้ำมานะครับ นี่สวยๆเลยนะครับอันนี้ นี่ครับ ใครมีก็หาเก็บมาได้นะครับ นี่ครับ อันนี้คือวัตถุการจัดสร้างครับเพื่อนำรายได้ครับสร้างซุ้มประตูนะครับวัดบางสมัครนะครับ นี่นะครับ อันนี้ครับเป็น กระไหลทองลงยา2สีครับสร้าง 2,989 เหรียญนะครับ นี่ครับสร้างไม่เยอะนะครับอันนี้ 2,000 กว่าเหรียญเองนะครับอันนี้เบอร์ 1508 เองนะครับ นัมเบอร์นะครับอันนี้ สร้าง 2,000 กว่าเหรียญเองนะครับอันนี้ หลวงพ่อฟูวัดบางสมัครนะครับจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ อันนี้น่าจะต่อโค้ดด้วยนะครับอันนี้ โหไม่ชัดนะครับ นี่ครับที่หูเหรียญนะครับ นี่ครับยันนะครับ สวยๆครับอันนี้ น่าจะเป็นผิวกระจกนะครับนี่ผิวกระจกนะครับ เห็นเลยนะครับอันนี้เป็นผิวกระจกนะครับ กระไหลทองผิวกระจกนะครับ ลงยาสองสีนะครับ พระสวยเดิมไม่ผ่านการใช้นะครับอันนี้ น่าจะเล่นกันหลักพันมั้งครับนี้น่าจะหลักพันอยู่ครับอันนี้ นี่เป็นอีกรุ่นนะครับที่น่าเก็บนะครับหลวงพ่อฟูนะครับ นะครับผิวกระจกครับนี่ เสมารุ่นแรก53นะครับ สร้างซุ้มประตูนะครับหาเก็บกันได้ครับ พ่อฟูนะครับ สวัสดีครับ